สาระน่ารู้โดยสำนักงานปปชประจำจังหวัดกำแพงเพชร
ตอน พบทุจริตร้องเรียนได้ที่ไหน
หนึ่ง ร้องเรียนด้วยตนเองที่ ปปชประจำจังหวัด
สอง ร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nacc ดอท go ดอท ทีเอช เลือกศูนย์ร้องเรียน ไปที่แจ้งเบาะแส จากนั้นจะเลือกปกปิดตัวตนหรือเปิดเผยตัวตนก็ได้ และกรอกรายละเอียดได้เลย
สาม โทรฮอตไลน์ ปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า สี่ ติดต่อไปที่ ปปช ประจำจังหวัด โดย ปปช ประจำจังหวัดกำแพงเพชร โทรที่เบอร์ ศูนย์ห้าห้า เจ็ดสี่หนึ่ง หกหกห้า
สู้ให้สุดหยุดการโกง
มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมู